บัดนี้ จะได้แสดงสปอยพระธรรมเทศนา เรื่องความกตัญญู เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนเข้าใจในเรื่องความกตัญญู และเกิดความรักชาติ ศาสนา รักพ่อแม่และรักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะโยมนะ เพราะกตัญญูนี้มีอยู่ในผู้ใด ย่อมทำให้ผู้นั้นรุ่งเรืองกระเดื่องงาม ซึ่งตรงกับพระพุทธภาษิตที่ว่า กตัญญุตา เอตัมมังคารมุตตะมัน ติ ความเป็นผู้กตัญญูเป็นมงคลอย่างสูงสุดดังนี้ กตัญญูแปลได้ใจความว่า รู้จักความดีของท่าน คือเมื่อได้รับการช่วยเหลือจากใครหรือสิ่งใด จะโดยตรงหรือทางอ้อมก็ตาม จงจำการช่วยเหลือนั้นไว้ เมื่อมีโอกาสเมื่อใด ก็จงตอบแทนคุณด้วยความตระหนักในพระคุณนั้น นี่แหละคือความกตัญญู ซึ่งยกย่องได้ว่า เป็นการแสดงให้รู้ว่าเราเป็นคนดี ประเภทของความกตัญญูแบ่งให้เข้าใจง่ายๆ แบ่งออกเป็นสามประเภทนะโยมนะ หนึ่ง กตัญญูต่อวัตถุ สอง กตัญญูต่อบุคคล สาม กตัญญูต่อตนเอง อันดับแรกมาเริ่มที่กตัญญูต่อวัตถุก่อน หมายถึง สิ่งของเครื่องใช้ ต้นไม้บ้านเรือนตลอดจนประเทศชาติศาสนา เมื่อได้รับความร่มเย็นเป็นสุขจากสิ่งใด ก็ให้รู้คุณสิ่งนั้น แล้วหาโอกาสตอบแทนตามความเหมาะสม อย่างบางคนเนี่ย อย่างบางคนเนี่ยหาบของขายจนร่ำรวย ตั้งตัวได้จนกลายเป็นเศรษฐีในกาลต่อมา ท่านผู้นั้นก็สำนึกได้ว่า เราใช้ไม้คานอันนี้ทำมาหากินจนร่ำรวย มันเปรียบเสมือนหมาย มันเปรียบเสมือนไม้คานคู่ชีวิต เขาเลยเอามาปิดทอง และเอามาตั้งโชว์ไว้ในห้อง เพื่อเป็นอนุสรณ์ว่านี่คือไม้คานเศรษฐี นับว่านี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะโยม เพราะจะสอนให้เรารู้ว่าไม้อันเล็กๆแค่เนี้ย ยังทำให้คนกลายเป็นเศรษฐีได้ เราจะต้องสร้างฐานะของเราก่อน จึงนับได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่ควรจะศึกษา ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าโดยตรง ตอนนั้นพระพุทธองค์ประทับยืนลืมพระเนตรบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์สิ้นเจ็ดวัน ในฐานะที่ได้อาศัยร่มบำเพ็ญเพียร จนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่แหละผู้ที่มีจิตสูงสุด ย่อมกตัญญูแม้กระทั่งต้นไม้ ทำให้เราพระพุทธบริษัทจึงสร้างพระปรางเพื่อเป็นอมตะอนุสรณ์แห่งความกตัญญู ปรางนี้ชื่อว่าปรางถวายเนตร เหมาะสำหรับคนเกิดในวันอาทิตย์ แต่ตามหลักทั่วๆไปแล้ว เราจะเลือกบูชาปางไหนก็ได้ เพียงแค่ปางถวายเนตรนี้ เหมือนกับการแสดงความกตัญญูเท่านั้น อีกประการหนึ่ง ประเทศชาติศาสนาก็นับว่าเป็นบุญคุณแก่ประชาชนนะโยมนะ เพราะประเทศชาติคุ้มครองชีวิต ศาสนาป้องกันจิตใจ หรือจะพูดอีกนัยให้มันสรวย ตัวเรามีประเทศชาติช่วยรักษา และมีศาสนาช่วยส่งเสริม ชาติศาสนาของเรา เราต้องรัก ถ้าพวกเราไม่รักแล้ว
เออว่าไง
จะให้ใครเล่ามารักชาติ
พี่เทศอยู่เนี่ย
ศาสนาของเรา เราจึงต้องรักและช่วยกันพัฒนาให้สม
ยังไม่ทันถ่ายแล้วมึงรีบมาก็ได้จะทันแล้ว
โดยยึดหลักสองประการ เป็นแนวทางปฏิบัตินั่นคือรักษาและส่งเสริม
แต่มาบ้านเลยมาบ้านเลยมาบ้านกันเลย
ที่ว่ารักษานั้น คือรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของเราไว้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของคนไทย รักษากฎหมาย อันนี้ทำยากแต่ก็ทำได้ และระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด รักษาสิ่งปลูกสร้าง เช่น ถนนหนทาง เป็นต้น รักษาให้มันสะอาดเอี่ยมอ่อง ให้คงทน เพราะสิ่งเหล่านี้ทุกคนนั้นเป็นเจ้าของ และได้อาศัยใช้สอยด้วยกัน ถ้าเราทำลาย ก็เท่ากับผลาญสมบัติของตัวเอง ทั้งจะได้ชื่อว่าเป็นคนบ้านป่าเมืองเถื่อนไร้วัฒนธรรมที่ดีงาม อย่างบางคนเห็นแล้วก็เศร้าใจนักโยม เพราะนิสัยเสียชอบทำลายเที่ยวขีดเขียน ทุบต่อยวัตถุก่อสร้าง ยิ่งเวลาอารมณ์โมโหควบคุมตัวเองไม่อยู่ ก็มักไปลงกับข้าวของ ทำให้สกปรกชำรุดหักพังด้วยความคะนอง ต้นไม้ปลูกไว้ประดับสถานที่ให้สวยงามร่มเย็น ก็ชอบไปเด็ดไปหักให้เสียหาย เศษอาหารก็ชอบทิ้งเกลื่อนกลาด ดูอย่างเช่นวัดวาอารามสิโยม วันนั้นเดินไปก็เห็นคนเอาชามาทิ้งไว้ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ท่านทั้งหลายจงคิดได้เถิดว่า การทำเช่นนี้เป็นการถ่วงความเจริญของชาติ ศาสนามันไม่ดีแน่ ควรเปลี่ยนนิสัยเสียใหม่ แล้วมาช่วยกันส่งเสริมชาติที่เรารัก หรืออย่างน้อยๆ ถึงจะไม่ก่อสร้างตกแต่ง เพียงแต่ไม่ทำลายหรือทำให้มันสกปรกเสียหาย ก็นับว่าเป็นบุญแล้ว มาถึงอันดับสองโยม กตัญญูต่อบุคคล พูดง่ายๆก็คือใครก็ตามที่ได้ทำความดีให้แก่เรา เราจงจำบุญคุณของเขาไว้อยู่เสมอ เมื่อสบโอกาสเมื่อใด ก็รีบตอบแทนทันที ตัวอย่างเช่นไม่ใกล้ไม่ไกลโยม พ่อแม่นี่แหละ ซึ่งใครๆก็รู้อยู่เต็มอก ท่านมีคุณจนพรรณนาไม่หมด แต่ก็ยังมีบางคนที่มองไม่เห็นคุณท่าน เพราะใจเขามืดมิดปิดดวงปัญญา เหมือนพระอาทิตย์ทั่วบ้านทั่วเมือง คนเขาก็เห็นกัน มีแต่คนตาบอดและที่มองไม่เห็น คนตาบอดเขาว่าเป็นคนอาภัพนะโยมนะ แต่คนใจบอดนะร้ายกว่านั้นเยอะ คือเป็นคนทั้งอาภัพและอับวาสนา พ่อแม่มีบุญคุณต่อลูกมาก อันนี้เรารู้กันดี ร่างกายของเรานี้ก็นับว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่า ที่คนทั้งโลกก็ไม่สามารถมอบให้เราได้ และเราก็อาศัยร่างกายนี่แหละ หากำไรชีวิต หาเงินทองชื่อเสียงยศศักดิ์สารพัดทุกอย่าง เราจงนึกถึงผู้ให้กำเนิดบ้าง เช่นเดียวกับเมื่อรับประทานอาหารแล้ว นึกถึงแม่ครัว เหมือนยามลิเกเลิกเราก็จะนึกถึงแม่ครัว เพราะหิว อย่างน้อยๆพูดชมให้ท่านชื่นใจ แม่ครัวก็หายเหนื่อยแล้ว เมื่อว่าถึงความรัก พ่อแม่ก็มีมาก ให้มากกว่าใครๆ ยามอิ่มท่านก็อุตส่าห์ป้อน ยามนอนท่านก็อุตส่าห์กล่อม บางคนรักลูก จนถูกนินทา คำหนึ่งก็ดวงใจของแม่ สองคำก็ทูลหัวของพ่อ อยากให้ลูก หาเพื่อนฝูงที่ดี มีการศึกษาเล่าเรียน บางรายถึงกับส่งไปต่างประเทศ เสียเท่าไหร่ก็ไม่ว่า ยามลูกมีทุกข์ก็เหมือนทุกข์นั้นเกิดกับท่าน ท่านจะต้องช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถ ยามลูกได้ดีท่านก็ปลื้มใจ ยามลูกวิปริตคิดร้าย ท่านก็ไม่ถือสาหาความให้อภัยลูกได้เสมอ ดูตัวอย่างพระเจ้าพิมพิสารในพระพุทธศาสนาสิโยม ขนาดพระเจ้าพิมพิสารนั้นโดนลูกชายแท้ๆของท่าน คิดกบฏชิงเมือง คิดจะฆ่าท่านด้วยซ้ำ ท่านก็ไม่ถือสาหาความอะไร พร้อมให้อภัยลูกได้เสมอ แถมยังยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับลูกชายคนเดียวของท่านอีก สมกับที่ท่านอุปมาไว้ว่า จะเอาแผ่นฟ้าอากาศมาทำเป็นใบลาน เอาน้ำในมหาสมุทรมาเป็นน้ำหมึก เอาภูเขามาทำเป็นปากกาแล้วเขียนพรรณนาคุณของท่านทั้งสองจนน้ำแห้ง ภูเขาหมดท้องฟ้าเต็ม ถึงกระนั้นคุณของท่านก็ยังไม่สิ้น เมื่อคุณของท่านจะมีมากถึงเพียงนี้ ลูกบางคนยังมองไม่เห็นเลยโยม เพราะใจเขามืด มืดเหมือนไม่ได้เปิดไฟ แต่นั่นก็ว่าเถิด สัญชาตญาณคนพาลน่ะ ยากจะเห็นคุณใครง่ายๆ พระพุทธเจ้าก็เคยตรัสไว้ว่า ถึงจะให้สมบัติหมดโลกแก่คนอกตัญญูผู้มีสันดานทราม ก็ไม่ทำให้เขานึกถึงบุญคุณได้เลย ลูกทุกคนพึงจำไว้เถิดว่า ผู้เนรคุณพ่อแม่ก็เท่ากับประจานความชั่วของตัวเอง และเป็นการสอนให้ลูกเนรคุณตัวด้วยในอนาคต แต่ถ้าบูชาพ่อแม่นะ ก็เท่ากับประกาศความดีให้เขาเห็น และสอนให้ลูกบูชาด้วย แต่เรื่องที่ลูกใครไม่สนพ่อแม่นั้น ว่าที่จริงจะไปโทษลูกอย่างเดียวก็ไม่ได้นะโยม ต้องอาศัยพ่อแม่ประกอบด้วย เพราะพ่อแม่บางคนเอาหลักอะไรไม่ได้ อีกทั้งวางตัวไม่เหมาะสมอีก ลูกจึงขาดความเคารพ แต่อย่างไรก็ดี ด้วยหน้าที่ของลูกก็ควรบูชาท่านไว้เสมอ ส่วนดีชั่วก็เรื่องของท่าน การเลี้ยงพ่อแม่ลูกต้องถือเป็นสิ่งสำคัญ ตอนเป็นเด็กพ่อแม่เลี้ยง ครั้นโตขึ้นลูกก็ต้องเลี้ยงพ่อแม่ ไม่ใช่ยามเป็นปล่อยให้ท่านอดอยาก แต่พอถึงเวลาท่านตาย กลับเอาเครื่องเซ่นไปถวายให้ท่านกิน ทางที่ดีที่ควรจะได้ผล เลี้ยงท่านตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะโยมนะ ทันตาเห็น แล้วท่านก็จะได้ปลื้มใจ แถมเราก็จะได้บุญด้วย ยามเจ็บไข้ได้ป่วย ก็เอาเป็นธุระ หาหมอหายามาช่วยรักษา นี่ยิ่งช่วงโควิดต้องยิ่งดูแลกันให้ดีนะโยมนะ ท่านว่าพ่อแม่คนไหนได้ลูกดี ก็นับว่าเป็นคนมีบุญ ส่วนลูกคนไหนที่ได้พ่อแม่ดี ก็ถือว่าเป็นคนมีวาสนา ครอบครัวนั้นจะร่มเย็นเป็นสุข นี่คือสวรรค์ในเมืองมนุษย์ เพราะฉะนั้นเราจงมาช่วยกันบันดาลบ้านเรือนของเราให้เป็นเมืองสวรรค์กันเถิดโยม อันสุดท้ายแล้ว กตัญญูต่อตนเอง ด้วยการกตัญญูต่อตนเองนี้ จะเป็นแรงส่งคนให้ทำดีมากขึ้น เบื้องต้นจะต้องเห็นคุณค่า ความเป็นคนของตัวเราเสียก่อน ตามหลักพระพุทธเจ้าตรัสไว้ กิจโฉ มนุษย์สปติลาโภ เกิดเป็นมนุษย์นี้ยาก เมื่อเกิดมาจึงถือว่าเป็นบุญลาภอันประเสริฐ ควรภูมิใจนะโยมนะ แล้วรีบทำตนให้สมค่าด้วยการสร้างความดี โดยแบ่งเป็นสามระยะ วัยแรกเรียนวิชา วัยต่อมาตั้งหลักฐาน วัยชราเร่งทำบุญ จะเกิดคุณตลอดกาล หมายความว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยก็ควรตั้งใจศึกษาเล่าเรียน หาความรู้ เพราะอะไรก็ไม่สู้รู้วิชา ไปเบื้องหน้าโตใหญ่จะให้คุณ และว่าอันวิชาเราจะช่วยเราได้ในวัยกลาง วัยนี้เป็นวัยที่เหมาะแก่การศึกษามาก อายุก็เหมาะ สติปัญญาก็เหมาะ โอกาสก็เหมาะ เรียกว่าเหมาะทุกอย่าง ถ้าใครไม่รีบเรียนเสียตอนนี้ไม่เหมาะแน่ จะเสียใจภายหลังนะโยมนะ น้ำขึ้นก็ต้องรีบตัก ขืนชักช้าลงก็จะเหลือแต่โคลน ว่าถึงน้ำยังดี คราวนี้ตักไม่ได้ รอไว้คราวต่อไปค่อยตัก แต่ขอโทษนะ คนเราโตแล้วก็โตเลย ไม่สามารถย้อนกลับเป็นเด็กไปเรียนรู้ใหม่ได้โยม เยาวชนจึงควรคิดเรื่องนี้ให้มาก เมื่อผ่านวัยเด็กไป วัยหนุ่มสาวก็มาถึง ตอนนี้ร่างกายแข็งแรง จึงควรนำวิชามาประกอบอาชีพให้สมหลักฐาน เพื่อเป็นความอยู่ดีกินดีของเราและครอบครัว ก็การที่คนเราจะเข้าเกณฑ์อยู่ดีกินดีนั้น มันก็ต้องครบสามรายการนะโยม นั่นคือรายรับ รายจ่าย และรายเหลือ โดยมากคนที่ตั้งตัวไม่ได้ ยังคงครองความยากจนไว้ตั้งหลายปี ไม่ได้มั่งมีกับเขาสักที ก็เพราะไม่เข้าใจการบริหารสมบัติ ไม่รู้จักเก็บออมถนอมทรัพย์ ปล่อยใจให้เป็นทาสความอยาก ผลก็คือความทุกข์ยากอย่างไม่ต้องสงสัย ยามเจ็บไข้ได้ป่วยยามฉุกเฉิน ก็ต้องกู้หนี้ยืมสินเขา แล้วทุกข์ก็เพิ่มขึ้นอีก เพราะอินาทานัง ทุกขังโลเก เป็นหนี้เขาเป็นทุกข์ในโลก จงระลึกไว้ว่าหนุ่มสาวที่ดี ที่จะมีความสุขต้องพยายามสร้างหลักฐานให้ได้นะโยม เมื่อวันคืนผ่านไปวัยชราก็มาถึง วัยนี้ถ้าจะเปรียบกับต้นไม้ก็ใกล้ฝั่งเต็มที ตอนนี้แหละ จึงเหมาะที่จะทำบุญให้มากขึ้นเป็นพิเศษ อย่ามัวหลงเพลินอยู่กับการหาเงิน เพลินอยู่กับหลาน เพลินอยู่กับสุรานารี เพลินเสียจนลืมเนื้อลืมตัว
ประมวล
จนไม่มีโอกาสได้ทำบุญให้เป็นล่ำเป็นสัน เมื่อถึงคราวตาย ทรัพย์สมบัติและลูกหลานก็มิอาจตามไปช่วยได้ คงมีแต่บุญที่ทำไว้นั่นแหละโยม เพราะมีหลักยืนอยู่ว่า ปุญญานิปะละโลกัสสมิง ปฏิฐาโหติ ปานินัง บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า เหตุนี้ท่านผู้รู้จึงสอนว่า จงหมั่นทำบุญไว้ให้มากๆ การทำบุญควรทำประจำ ทั้งบุญประจำวัน ประจำเดือน และประจำปี ที่แยกอย่างนี้ก็เพื่อให้ฟังง่ายๆ บุญประจำวันก็เช่น รักษาศีลทุกวัน สวดมนต์ทุกวัน ส่วนบุญประจำเดือนก็เช่น ทำบุญในวันพระ ซึ่งเดือนหนึ่งก็มีแค่สี่วันเองโยม เมื่อถึงวันเช่นนี้ก็หาโอกาสพักงานบ้านเสียบ้าง แล้วหากำไรชีวิตด้วยการไปฟังธรรม เปิด YouTube ฟังที่บ้านก็ได้ สมัยนี้มันง่ายเสียงจะง่าย เจริญพระกรรมฐานตามวัดวาอารามให้สมกับสภาพคนชราบ้าง ส่วนบุญประจำปีนี้ก็ได้แก่ งานพิเศษที่ท่านกำหนดขึ้นปีละครั้ง เช่นวันสงกรานต์ วันมาฆะ วันวิสาขะ และวันอาสาฬหบูชาเป็นต้น เมื่องานนี้เวียนมาถึง ควรหาโอกาสประกอบพิธีอย่าได้ละเลย การปฏิบัตินี้เป็นการเทิดเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเราเองโยม พระพุทธเจ้าตรัสไว้อีกแล้ว สุโข บุญยัสสะ อุจจโย การสะสมบุญให้เกิดความสุข และบุญนี้จะกลายเป็นบารมี ช่วยกำจัดกิเลสในสันดานให้สะอาดยิ่งขึ้นโดยลำดับ จนถึงที่สุดของทุกข์คือบรรลุนิพพาน สำเร็จเป็นนิพพานังปรมะสุขขัง พระนิพพานเป็นพรหมสุข ด้วยประการฉะนี้ ท่านทั้งหลาย วิสัยคนดีจะต้องมีกตัญญูไว้เป็นคู่ชีวิต ทั้งกตัญญูต่อวัตถุ กตัญญูต่อบุคคล และกตัญญูต่อตนเอง คนกตัญญู คนกตัญญูอยู่ที่ไหน ก็มีแต่เจริญที่นั่น ไปที่ไหนก็มีแต่ความสุข ลูกกตัญญู พ่อแม่ก็ปลื้มใจ ศิษย์กตัญญู อาจารย์ก็ปิติ ประชาชนกตัญญู บ้านเมืองก็เจริญ ศาสนิกชนกตัญญู ศาสนาก็รุ่งโรจน์ คนกตัญญูไม่ว่าจะอยู่สภาพไหนก็ดีทั้งนั้น ไม่ว่าจะโลกนี้หรือโลกหน้า ทั้งยังเป็นปฏิทาน ให้ถึงพระนิพพานอีกด้วย เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องความกตัญญูว่าเป็นอุดมมงคลดังกล่าว ท่านสาธุชนทั้งหลาย อันว่าคนเรานั้น แม้จะมีความรู้มากเพียงไร หรือจะปฏิบัติตัวสูงแค่ไหน แต่ถ้าใจยังขาดกตัญญูเสียอย่างเดียว ก็ไม่น่านับถือเหมือนคนเป็นโรคเรื้อน จะแต่งตัวให้พิเศษเพียงไร ก็ยังรักไม่ลงอยู่นั่นเอง เหตุนี้ผู้หวังความเจริญจึงควรสำรวจดูตัวท่าน ตัวท่าน ตัวท่าน และตัวท่าน ว่ามีความกตัญญูอยู่มากน้อยเพียงใด ถ้าพบว่ายังขาดแคลนอยู่ ควรหามาไว้เสีย ถ้ามีอยู่แล้วก็จงรักษาไว้ พร้อมทั้งเพิ่มพูนให้มากขึ้นโดยลำดับ แล้วท่านก็จะประสบความเจริญ สมดังพระพุทธดำรัสที่ตรัสไว้ทุกประการ ดังที่การเทศนา การสปอยนี้ก็ได้จบลง เอวังก็มีด้วยประการราชนี้ละโยม สา
สาธุ
ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ใจขัน พระสปอย